หนึ่งเคล็ดลับปรับตัวเองให้เปี่ยมสุขแม้ในยามที่เจอสถานการณ์ทุกข์ ในการใช้ชีวิตของเรานะคะ ถ้าเมื่อไหร่เราเจอสถานการณ์ทุกข์นะคะ ให้เรานำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ก็คือการมองหาสิ่งที่ดีๆค่ะ ในทุกๆเหตุการณ์นะคะ จะมีสิ่งที่ดี แสดงออกมาเสมอ ในสถานการณ์ทุกข์ก็เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่ดีมันอาจจะไม่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจน แต่เชื่อมั่นค่ะว่าทุกสถานการณ์จะมีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่เสมอ เพียงแต่ให้เราทำใจให้เป็นกลางแล้วลองมองหาดูค่ะ สมมติว่าแค่อย่างง่ายๆ สมมติถ้าเรายังมองไม่เห็น ก็ให้เราเพียงแต่ขอบคุณสถานการณ์นั้นค่ะ ที่เราได้พบเจอขอบคุณตัวเองที่ยังมีสติ มี ใจที่ตั้งมั่นในการที่จะเผชิญกับไม่ว่าจะเรื่องใดที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ แล้วลองมองดูค่ะว่าทุกๆสถานการณ์มีสิ่งที่ดีๆซ่อนอยู่เสมอ แล้วชีวิตเราจะยังคงมีความสุขได้แม้จะเจอสถานการณ์ทุกข์แค่ไหนก็ตามค่ะ